ผมชื่อสมเกียรติครับ ผมอยู่ทาง ลพบุรี บ้านเกิดเมืองนอนผมเนาะอยู่ลพบุรีบ้านพ่อบ้านแม่จริงๆคนโคราชครับ <coughs> ดูดูดู ดู
อืมพี่ไปดูอันนั้นเถอะ
ดู ไม่เดี๋ยว จะดูว่าพี่ไลฟ์สดน่ะ
พี่ต้องไปปิดอันนู้นก่อน
ไม่ต้องปิด อันนี้ของเก่า นี่ไง มีคนดูอยู่สี่คน โอ้มันจะกดหัวใจให้อยู่ได้อยู่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
แตะหัวใจดูแตะแตะแตะลงหัวใจดู แตะตรงหัวใจ
เดี๋ยว
เออ มันจะขึ้นไหม นี่เลยวะ แตะใหม่ดู แตะบ่อยๆมันขึ้นตรงไหน มันไม่ขึ้นนะ แต่ไม่รู้เขาแตะตรงไหน
อืม อืม
กินข้าวกินปลากันยังครับกินข้าวกินน้ำยัง พี่อุเทน ข้าวกินน้ำยัง พี่อุเทน เนี่ย ไม่รู้ว่ามันขึ้นตรงไหน เราก็ไม่รู้นะ
ไม่พี่ต้องกดจิ้ม กดจิ้มอ่ะ
จิ้มตัวไหน
จิ้มจิ้มหน้าพี่นั่นแหละ ไม่ต้องไปจิ้มกดขนาดนั้นนี่ แค่แค่มือแตะเฉยๆแหม
ตัวไหน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปทำอะไร
พี่ทำอะไรอยู่ครับนี่ อยู่แถวไหนนี่ พี่อยู่แถวไหนครับนี่ ตอนนี้ผมอยู่กรุงเทพ ทำงานกรุงเทพ คนขับรถทัวร์ คนขับรถทัวร์ ชาแนล เดี๋ยวผมไล่สิบห้านาทีผมก็จะลงไลฟ์แล้ว เพราะว่าผม ถ้า ผมก็ไม่รู้จะคุยอะไรกันเนาะ ไม่ค่อยมีได้คุยกัน นานๆผมจะไลฟ์สักทีหนึ่ง ไลฟ์ ไลฟ์ก็ไม่ค่อยมีคนเข้ามาดูเท่าไหร่หรอก บางทีก็นานๆจะไลฟ์สักทีหนึ่ง พี่อุเทนอยู่แถวไหนครับนี่ สารงามก็มีอยู่บ้านตะลุง บ้านตะลุงก็มีอยู่นะพวกบ้านยายค่ายอ่ะ ผัวยายค่ายเนี่ย ผัวยายค่ายนะนามสกุลสารงาม สารงามอยู่บ้าน บ้านอะไรวะ บ้านดงพยอม บ้านดงพยอม
อ่ะ
<coughs> ตะเตีย
ใช่ใช่ perfume ใช่ ดูเครียดเครียดไม่เครียดหรอกไม่รู้จะเครียดทำไม เห็นพี่จอยเป็นคนเครียดหรือ